สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ นิกจาก JW Tech นะครับ
ยิวค่ะจาก Product Team Sensor ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเราทั้งสองคนเนี่ยจะมานำเสนอสินค้าประเภท Solenoid Interlock นะครับจากทาง SCHMERSAL นะครับที่บริษัทของเราได้เป็นตัวแทนจำหน่าย ซึ่งในปัจจุบันนะครับได้มีการนำเครื่องจักรเข้ามาใช้งานมากยิ่งขึ้น ดังนั้นนะครับเราถึงต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นอันดับต้นๆเลย สำหรับอุปกรณ์ Safety Door นะครับก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากในการรักษาความปลอดภัย ทั้งตัวบุคคลหรือว่าต่อทรัพย์สินในขณะที่เครื่องจักรเนี่ยมีการทำงานอยู่ ถ้าเราใช้ตัวอุปกรณ์ Safety Door ที่ไม่มีคุณภาพนะครับก็จะทำให้เกิดความเสี่ยงที่จะมีความเสียหายเกิดขึ้น กรณีที่ประตูของเรานะครับหลุดจากการล็อกนะครับ สำหรับตัว Solenoid Interlock นะครับจะเป็นกลอนประตูในรูปแบบของไฟฟ้า ซึ่งมีการใช้งานที่สะดวกสบาย ทันสมัย ทนทานแข็งแรงทำให้เราเนี่ยสามารถมั่นใจในความปลอดภัยได้มากยิ่งขึ้น โดยจะมีการใช้ไฟฟ้านะครับเข้ามาควบคุมในการทำงานสำหรับตัว Solenoid Interlock จากทาง SCHMERSAL นะครับที่นี่กันมาวันนี้นะครับจะเป็นในซีรีส์ของตัว AZ Series นะครับรุ่นเป็น AZM300 นะครับเดี๋ยวเราจะมาฟัง จุดเด่นของตัวนี้กันนะครับว่ามีจุดเด่นยังไงบ้างนะครับจากทางคุณยิวทีม Product ของเซนเซอร์นะครับ
ค่ะสำหรับจุดเด่นของตัว AZM 300 นะคะ รองรับแรงยึดได้ตั้งแต่ 1,150 ถึง 1,500 นิวตันทำให้มั่นใจหายห่วง ว่าประตูจะถูกเปิดจากแรงดันภายใน หรือแรงดึงภายนอก เพราะสามารถรองรับแรงยึดได้สูงมากๆ 2. ระดับการป้องกัน IP69 ในการกันน้ำกันฝุ่นทำให้สามารถเช็ดทำความสะอาดด้วยน้ำได้ 3. ติดตั้งง่ายได้ทุกมุม สามารถปรับได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยค่ะ 4. แรงดันในการปรับเปิดและปิดสามารถปรับได้ 2 ระดับนะคะ คือ 25 นิวตันกับ 50 นิวตัน ถ้าเป็น 1 ขีดจะปรับได้ที่ 25 นิวตัน จะสามารถเปิดได้โดยออกแรงค่อนข้างน้อยค่ะ ส่วน 50 นิวตันจะเป็น 2 ขีดจะออกแรงเพิ่มขึ้นอีก 1 ระดับค่ะ 5. ก้านเสียบสามารถติดตั้งได้ 3 ทิศทาง คือ ด้านหน้า ด้านหลัง หรือด้านข้างทำให้ลูกค้าสามารถออกแบบการติดตั้งเพื่อให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าได้เลย 6. สามารถติดตั้งกับประตูบานพับทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ดังนั้นไม่ต้องกังวลว่าประตูที่มีอยู่จะสามารถใช้งานได้หรือไม่ เพราะติดฝั่งไหนก็ได้ทั้งหมดเลย 7. รองรับในทุกๆการใช้งาน เพราะมีรุ่นที่สามารถติดกับประตูบานพับและประตูบานเลื่อนได้ 8. ใช้ไฟ 24 VDC และประหยัดพลังงานคุ้มค่ามากถ้าเปรียบเทียบกับความปลอดภัยที่จะได้รับ 9. มาตรฐานความปลอดภัย PLE Cat 4 SIL 3 10. มีไฟ LED แสดงสถานะการทำงาน 3 ดวง และสามารถตั้งค่าการทำงานให้เป็นอัตโนมัติได้มากยิ่งขึ้น ผ่านการทำงานร่วมกับ PLC ในกรณีที่มีคนอยู่ด้านในและเกิดไฟดับ จะมีตัว Emergency ให้บิดลงเพื่อปลดล็อกได้ ค่ะสำหรับตัว AZM 300 สามารถใช้งานร่วมกับประตูของเครื่องจักรที่มีการทำงานตลอดเวลาได้ เพื่อให้มั่นใจว่าขณะที่เครื่องจักรทำงาน แล้วไม่มีคนดูแล ประตูเครื่องจักรที่ทำงานอยู่จะหลุดหรือเปิดได้เอง และสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์แสดงผลอื่น ๆ ได้ เช่น ไฟสัญญาณ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัว Solenoid Interlock จากทาง Schmersal นะครับซึ่งบอกเลยว่าทาง JW Tech ของเรานะครับยังมีสินค้า Interlock จากทาง Schmersal เนี่ยอีกหลายตัว และมีทีม engineer เนี่ยคอย support หากลูกค้าสนใจสินค้านะครับหรือว่ามีข้อสงสัยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย ไม่ว่าจะทาง Line แอดเบอร์โทร Facebook เว็บไซต์นะครับ ครบ ถูก เร็ว ดี JW Tech ขอบคุณครับ